สวัสดีครับทุกคนนะวันนี้กับพี่เขื่อน TG นะครับวันนี้ก็มีข่าวดีมาบอกครับคือมีกลุ่มเกม Truck Simulator usa Evolution แล้วนะครับผมนะฮะกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่เอาไว้ เล่นด้วยกันนะครับเพราะว่าบัตเกมเนี้ย Truck Simulator usa เนี่ยมันเล่นออนไลน์ได้เว้ย คือเวลาเล่นออนไลน์ได้ปุ๊บก็จะมีแบบคนอะพี่เล่นด้วยเล่นด้วยแล้วรหัสห้องอะไม่รู้ชื่อห้องชื่ออะไรนะเออก็บอกเลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูรหัสห้องด้วยนะครับแล้วก็เล่นด้วยกันได้นะฮะ นะ แล้วก็ อย่างหนึ่งครับคือเป็นกลุ่มที่เอาแบบแชร์คงคลิปของพี่เขื่อนด้วยนะครับแล้วก็ใครมีพบเหตุการณ์อะไรแปลกๆใน Truck ยู เอส เอ เนาะก็มาได้นะครับแบบแบบคว่ำอะไรอย่างเงี้ยแบบเทพๆภาพสวยๆก็มาแชร์กันได้นะกลุ่มนี้นี่แบบแต่ห้ามอย่างหนึ่งนะห้ามแชร์ไลฟ์สดเว้ยเออแต่คลิปแต่แต่แต่คลิปอะที่เป็นคลิปเกี่ยวกับ Truck Simulator ยู เอส เอ แชร์ได้ ยิ่งแบบของช่องตัวเองเลยก็ได้นะแบบของของพี่เขื่อนก็แชร์ของพี่เขื่อนนะหรือเช่นน้องอย่างเช่นสมาชิกก็มีช่องของตัวเองที่ทำเกี่ยวกับเกมนี้ก็แชร์มาได้นะครับอ่ะนะกลุ่มนี้เปิดกว้างเนาะแต่ว่าใครแชร์ไลฟ์สดอะไรมาดิกูกูเล่นรอบแรกก็จะลบโพสต์ก่อนแล้วก็เตือนรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็รอบสองก็ เด้งครับลบ ลบโพสต์ลบลบออกจากกลุ่มเลยนะฮะวันนี้ก็ น่าจะมีแค่นี้เนาะเข้าคนเยอะๆนะแบบขอสักร้อยคนนะ นะกลุ่มนี้แบบเทพจริงๆนะสำหรับนี้ก็ลาไปก่อนกับเข้ากลุ่มมาเยอะนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับร้ายไหนกันเนาะ
ว่าคนคอยที่หอนาฬิกานั่งกินน้ำตาคอยอ้ายคนเดียวเที่ยวหาอ้ายหาอ้ายจนตาลายแดดแก่ตัวแขนคักแท้แท้แปรเปลี่ยนเปลี่ยนคำให้น้องซ้ำใจอยู่คนเดียวอ้ายบ่เหลียวสนเลย